ฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายได้ ที่จะเข้าใจในวันที่ไกลห่างและแยกกัน และก็รู้มันเหงาแค่ไหนที่ต้องเจอกับคืนและวันที่เรานั้นจะต้องเดินคนละทาง แต่ในความจริงเราคงต้องลา ด้วยเหตุผลใดจำเป็นต้องไปตามทางของวัน แต่ห่างกันก็เพียงแค่กายแต่ในใจยังรู้ทุกครั้งว่าเธอนั้นอยู่ข้างกันเหมือนดังเดิม จดบันทึกทุกเรื่องราวของเราไว้ในใจ หากวันไหนเราคิดถึงกันและกัน เปิดอ่านไดอารี่สีแดงในใจเล่มนั้น ที่บันทึกทุกๆวัน ก็จะมีเธอกับฉันตลอดไป
เดี๋ยวขึ้นรถไม่ได้นะ ไม่ได้ใส่บิกินี่ลงน้ำไม่ได้
วันใดที่เธอเหนื่อยและต้องการ
แรงเยอะมาก
คำปลอบหัวใจลองค้นเข้าไปในใจที่มี เปิดอ่านดูเรื่องราวของฉันเปิดดูวันเวลาดีๆจะมีฉันคอยยิ้มให้กำลังใจ จดบันทึกทุกเรื่องราวของเราไว้ในใจ หากวันไหนเราคิดถึงกันและกัน เปิดอ่านไดอารี่สีแดงในใจเล่มนั้นที่บันทึกทุกๆวัน ก็จะมีเธอกับฉันตลอดไป
嗯嗯嗯，青的、蓝的、白的都要好好给记住，写下你我的爱情有多么的幸福。
เปิดอ่านวันคืนเหล่านั้นเมื่อเธอเหงา
嗯，对你的爱是风雨无阻，嗯哼，
ใจ ฉันจะยิ้มให้เธอ
给我的幸福
ยามที่เธอท้อใจ
一定要记住。
จะไม่มีวันไหนที่เราจากกัน
嗯嗯嗯，牵着手一起走，
จดบันทึกทุกเรื่องราวของเราไว้ในใจ
一起走，嗯。
หากวันไหนเราคิดถึงกันและกัน เปิดอ่านไดอารี่สีแดงในใจเล่มนั้นที่บันทึกทุกๆวัน ก็จะมีเธอกับฉันตลอดไป
ต้องดนตรีขึ้นก่อน music please ไม่มีดนตรีเลย อย่างนี้
เร็วเร็ว
ได้แล้วนะ
คนด้วยนะคะคนด้วยนะ
ต้องหลับตาหรือเปล่า
ลา
แกหลับตาจับ
แล้วจะได้จับ เขาคุกกี้กันอยู่สองคนเนาะ
กี่รางวัล
ไหม
จะหยุดเมื่อไหร่บอกได้เลยนะครับ
เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล
หยุด จริงเปล่า
หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
เมื่อบอกอยู่นะ
กล่องหนึ่งใบใส่ความลับ
หยุดนะ
กับกุญแจ
หยุดแล้วนะ
มาให้เธอ
เอาอีกเหรอ
กะเอาไว้เก็บเอาไว้กะเซอร์ไพรส์ให้เธอแค่เราเอง อาจบอกไม่ได้หรอกความลับ ว่ามีความรักอยู่ข้างใน
รางวัลใหญ่ยิ่งกว่าแบงค์อวอร์ด
ถ้าเธอนั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้เธอต้องไขด้วยใจของเธอเธอ
ตัวก่อน E ครับ E
ให้เธอ ที่ให้ไป
A
วันไหนก็ยังเป็นของเธอ
A นะครับ ด้วยตามด้วย J
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
ครับ J
ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
J
กว่าจะได้รางวัลนี้ครับ
สามตัว
พี่เจ เฮ้ยชื่อเรามีสี่นะ
สา
ตาไหนอะ
ความรัก
ขึ้นมาเต้น
ไหน
เต้นโชว์หนึ่งเพลง
ไหนไม่เกี่ยว เต้นไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเป่า
ข้างซ้ายตรงใจของเธอ
เอา ไม่มีเพลงไก่ไก่ย่างเหรอ
ไม่มีไม่จำเป็นย่างห้าดาว
เอา
เขาเอาไก่ไปทำลายหมดแล้ว
จริงเหรอ ก็ร้องเพลงเอาเอาตับก็ได้ตับตับตับ
กินตับมากินตับ
ตับ ตับ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
การไปแค่ไหน บอกความในใจก็ไม่พอ เก็บทั้งฟ้า เก็บภูเขา เก็บลมหนาว เอามาเขียนคำว่า
Attention please.
สุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณ ดับเบิลยู เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่มาร่วมในทริปพิเศษพิเศษอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณทั้ง เจ้าของทริปนะคะที่อนุญาตนะคะคุณแม่ค่ะ อัพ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  ขอบคุณน่ารัก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใช่ไหม
โอเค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 
ชมแค่นี้เถอะ
โอเค จบแค่นี้
ขอบคุณเดลิกด้วย ให้พี่เอ่ยก่อนแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวขอบคุณ อ่า
ก็วันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
เหรอมีความสุขนะ
ยัง
อิ่มไหมครับ
ยังไม่อยากกลับ
อิ่มอิ่มไหมครับจะกินอะไรอีกไหมครับพี่ยังซื้อขนมด้วยให้เลยนะครับ
พี่เลือกกินเองหรือเปล่าครับ
เอาเอาซื้อมาซื้อมาแบ่งให้ทุกคน กินไม่ไหวแล้วใครหิวบ้างจะได้ป้อนให้ครับ เอ่อ fan meeting ครั้งนี้นะก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้จัดงานนะครับ ผู้จัดงานมีใครบ้างครับ ยกมือขึ้น
น้องเอ เจี๊ยบ
เหรอครับผู้จัดงาน
หลักๆงานนี้นะคะคุณน้องเจี๊ยบเป็นหลักเลยค่ะ
เหรอครับ
พี่เอนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
จริงเหรอครับใครใครที่เป็นผู้จัดงานต้องให้กอดทีนึง
อุ้ยงานหน้าขอไปพูดนะเจี๊ยบไปเจี๊ยบไป
ไปไม่ถึงมันไกลไป
ลงรถได้ ขอบคุณเป็นพิเศษก็คือแบบว่าน้องเจี๊ยบแจงเนี่ยแล้วก็ปุ๊กจ๋าที่ช่วยดิวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเขาเขาดิวน้อยหน่อยเขาเป็นแบบนี้
โดนลามโดนลาม เด้อที่อาหารอร่อยนะคะก็ต้องนี่เลยค่ะ
เจ้าของร้านครับขอบคุณเจ้าของร้านครับขอบคุณเจ้าของร้านด้วย เอาเหรอ ขอบคุณน้องไอด้วยนะครับ
ทำอะไรก็ไม่รู้ ที่มีใจดูแปลกไป จากอะไรไม่มากมายแต่คล้ายๆคิดถึงเธออยู่ได้ก็มีบางที ที่ตัวเองยังแปลกใจ เมื่อจิตใจมันหวั่นไหวเกือบคล้ายๆฉันรักเธอทุกความรู้สึก ก็มีอะไรลึกซึ้งให้เก็บไว้
ต้องขอเองนะครับไม่ขอไม่แจก
เรื่องเล็กๆที่มันมีความหมาย เกือบคล้ายๆคำว่ารัก ไม่เคยรู้ใจตัวเองว่ารัก
ก็ขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็ มอบให้ทุกคนครับ รถมอบ มอบมอบโลวี่ให้กับทุกคนนะครับ โลวี่แปลว่าอะไรครับ โอ้ love love นะครับ love you ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับเอ่อทริปที่สนุกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ร้องเพลงนะครับ Loving you so much พี่โพล่ายุ่งอยู่พี่โพล่ายุ่งอยู่
ได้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  ประเด็นจะเขียน
ก็
ว่ารถวิ่งพี่เขียนไม่ได้
เอ่อ
มือวิ่งไม่ได้
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
กำลังจะพูด
นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
พี่จองมาแล้ว รอบเยอะ
รอบเยอะจริงๆเลย
เขียนกันเขียนพี่
อ่า
พี่ว่าเขียนให้น้อง
เขียน
น่ารักอ่ะ
ฟังฟังจะไม่ฟังไม่ฟั
อ่าโอเคโอเค
ง
น่ารักอ่ะ
ถ้าไม่ฟังจะนอนแล้ว
บอกมาสิ
โอ้ยเหนื่อย
Yeah, thank you very much.
อ่าอ่า
Yeah.
เอาว่ามีความสุขมากๆครับ แล้วต้องการอะไรอีกไหมครับ
You are so pure, <laughs> so friendly.
เออ ดูดิทำไมมันลำเอียงขนาดนี้เลยนะครับตอนที่เดริกพูดทุกคนก็ตั้งใจฟัง
ฟัง
ตอนที่ผมพูดนี่นะ
อันนี้ต้องให้เกียรติเข้ามาใหม่หน่อยอย่างเว็บนี้สนิทแล้ว
อ๋อนี่อยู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 ่นานแล้วอยู่เก่าแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้ family
ของเก่า ของใหม่อ๋อเข้าใจแล้วของเก่าก็อย่างนี้แหละอ่ะเอาไปทิ้งของเก่า นี่ของเก่าเลยเหรอ
โอ้ย
อ่ะให้เดริกพูดแล้ว
เจ็บไม่ใช่หัว
เดเดลิกพูดความรู้สึกทริปนี้บางทีประทับใจอะไรบ้างไหมสนุกไหมอะไรพูดไปสิ
อ๋อเขาจะเข้าใจปะเนี่ย
เอาเว็บก็บอกเขาไง
ไม่แฟร์
你問你今你你今日覺得點樣？開心冇？
จะไปจะไปจะไปเลย
有咩覺得係最難忘？
พูดได้ดีมากเย้
ให้เพียงเธอ มันคือความอ่อนไหว กลายเป็นคำว่ารักเข้ามาทักทายในจิตใจ
เชื่อไม่ได้เลยนะอันนี้ ก็ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณจนไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับส่งรักให้ทุกคนนะครับ ส่งจูบให้ทุกคนด้วย
เย้
ส่งให้ love love อ่า ส่งพลังให้ด้วยโอเคถึงเวลาแล้วเหนื่อยแล้วมานอน
ของเรา จริงจริง